สวัสดีค่ะเรามาเรียนยศทหารเรือเป็นภาษาอังกฤษกันค่ะจอมพลเรือ Admiral of the Fleet พลเรือเอก Admiral พลเรือโท Vice Admiral พลเรือตรี Rear Admiral นาวาเอก Captain นาวาโท Commander นาวาตรี Lieutenant Commander เรือเอก Lieutenant เรือโท Lieutenant Junior Grade เรือทรีสอบลูเทนนต์ปัญจาเอกเชฟพีรีออฟิเซอร์เฟิร์สคลาสปัญจาโทเชฟพีรีออฟิเซอร์เซคันด์คลาสปัญจทรีเชฟพีรีออฟิเซอร์เวิร์ดคลาสจ่าเอกพีรีออฟิเซอร์เฟิร์สคลาสจ่าโทพีรีออฟิเซอร์เซคันด์คลาสจ่าทรีพิรีออฟิเซอร์เวิร์ดคลาสพลทหารซียแมนนักเรียนทหารเรือนักเรียนทหาเรื นักเรียนจา่าทหารเรือ novel w r a t i n g student ผมนายอภิวิทเมธาสุริยพงษ์